ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับของทาง Samsung นะครับ ซึ่งก็คือเป็นการเชื่อมต่อนะครับแบบไร้รอยต่อนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็น Smart Thing วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของ Smart View ครับ ในการที่เราจะเหมือนเราจะดู YouTube แล้วเราเนี่ยต้องการจะดูหน้าจอใหญ่นะครับ เราก็คือเชื่อมต่อหน้าจอเนี่ยครับเข้าบนหน้าจอทีวีได้เลยนะครับ ใช้งานได้ง่ายมากๆ มาดูกันนะครับ ว่าวิธีการทำยังไงนะครับ
กรณีที่เราต้องการจะดู YouTube แล้วต้องการที่จะเปิดหน้าจอใหญ่นะครับ ก็คือเราใช้งานได้ง่ายนะครับ ก็คือมาเปิดที่ Smart View ลากจากแถบด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกเปิด Smart View นะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอทีวีของเรานะครับ ก็คือตัวทีวีขึ้นชื่อนะครับ เราก็กดเชื่อมได้เลยนะครับ กดเริ่มตอนนี้ อ่าหน้าจอมือถือเรานะครับ ก็คือจะเข้าไปอยู่ในจอทีวีได้เลย แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกเข้าใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะดู YouTube ก็เราก็สามารถดูหน้าจอใหญ่ได้เลย ใช้งานได้ง่ายมากๆครับ